วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก เดิมชื่อว่าวัดสลัก วัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในช่วงรัชกาลที่หนึ่ง วัดได้รับการบูรณะและมีการพระราชทานชื่อใหม่หลายครั้ง และวัดมีความสำคัญในฐานะพระอารามหลวงแห่งแรก และเป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ โดยชื่อวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระราชทานชื่อวัดโดยรัชกาลที่ห้า และพระราชทรัพย์ส่วนของสมเด็จพระโอรสาธิราชที่สิ้นพระชนม์ในการบูรณะวัด โดยมีสถานที่สำคัญภายในวัด เช่น พระเจดีย์ทอง ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ภายในมณฑป พระศรีสรรเพชญ์ พระประธานปางมารวิชัย ประดิษฐานในพระอุโบสถ และมีใบเสมาที่แนบผนังพระอุโบสถรูปแบบเฉพาะรัชกาลที่หนึ่ง พระวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปห้าองค์และมีศิลาจารึกการสร้างวัด และมีพระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถผู้ทรงสถาปนาวัด